ที่ที่เอามาขึ้นเนี่ย คือแฟนเนี่ยเขาทำขึ้นต้นตาลอยู่แล้ว
อ๋อ
ขึ้นตาลเฉาะเต้าขาย เราเฉาะเต้าตาลขายอยู่แล้วไง อาชีพเขา
ทำไม
เก่งมาก
ทำไมต้องเอานั้นรองพื้น
ก็โคนมันใหญ่มันโอบไม่ขึ้นไง
อ๋อ
อืม โคนมันใหญ่ แสดงว่าเอาตะปูตอกไว้สิน่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือ
ดี ดียังมีตะปูให้เขาหน่อยนึง
ใช่ ไอเนี้ยมันเสี้ยนดำๆมามันโอ้โห
อ่าใช่
แล้วตีนเปล่าเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะต้องใช้ตีนเปล่าค่ะ
เราอยากให้หไหลใช่ไหมถ้าหไหลนี่คือตำเลย
ใช่ เขาขึ้นของเขาอยู่ทุกปีเขาตาลเขามีตั้งสองร้อยกว่าต้น
คือปลอดภัยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เก่งจัง
เห็นว่ามันไม่ไกลบ้านก็เลย เออ รับเอา
ไม่มีนั่นเข้าไวเลยต่างหากเห็นไหมตัวเองไม่มีตะปูด้วย
ก็เลยเรียก
แกก็เป็นจริงๆเลยโหสุดยอดจริงๆนี่ลูกชายหรือว่าเป็น
ลูกน้อง
แล้วเขาก็ขึ้นเป็น
ไม่เป็น นี่เอามาช่วยตัดไม้ ช่วยเก็บไม้ค่ะ สำคัญที่ว่ามันติดตรงไหน
ตรงตรงนี้ครับ
อ๋อ ข้างบนยอดกลาง
ตรงนี้
ยอดกลางบนเลย
ใช่
เนี่ยนะพี่ตรงนี้เลยเดี๋ยวตรงเนี้ย
ไม่ไม่เราชี้ไม่เห็นตรงเองมาดูนี่นี่ตรงนี้
ใช่ไหม
เรารู้จุดใช่ไหม
ครับรู้จุดตรง
อ๋ออยู่ยอดบนเลย
อ่าให้พี่เขาดู
นิ้วชี้ผม
อืม
แสบตามองไม่เห็นไม่รู้เรื่อง
ตรงตรง
มันอยู่ยอดบน
อ่ะพอมันขึ้นมาตรงนู้นแล้วคือก็จะสบายแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
โอ้โห นั่นแหละตอนที่ขึ้นตรงนั้นแหละ คือคนที่ลำตอนที่ลำบากที่สุด
มัน มันคมนี่
มันไม่คมหรอก
อ๋อ
มันกว่าจะเหนียวขึ้นได้ กว่าจะหาช่องขึ้นไปบนคอได้
อ๋อ
นั่นแหละ
ก็เห็นไหมเดี๋ยวกลัวมันจะไม่อยู่
เจอไหม?